สวนหญ้าที่เราได้ไลฟ์สด ผลไม้นะครับในเมื่อวานนะครับวันนี้เราก็มาทำการตัดจ่ายตังค์แล้วก็ตัดเลยนะครับผม เป็นจำนวน หกพัน คะแนนนะครับผมนี่นะครับ เรามาตัดกินเราซื้อไว้ให้น้องแปวนะครับน้องแปว
นะคะเวลาน้องช้างท้องอืดหรือว่าท้องเสียให้เขากินเนี่ยจะดีจะดีขึ้นนะคะ จะคือเป็นยาสมุนไพรแบบ ชั้นดีเลยนะคะเครือแดงนี้นะคะ นี่เอาไปให้ลูกป้ามาถึงแล้วหมูอ้วนอ้าปากกินยาเร็วกินยากินยาอ้าปากอ้าปากอ้าปากอยู่ โอ้นางกินยาเหยียบเลยเก่งมาก
ครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้เราก็มาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าสวนหญ้าที่เราได้ไลฟ์สด ผลไม้นะครับในเมื่อวานนะครับวันนี้เราก็มาทำการตัดจ่ายตังค์แล้วก็ตัดเลยนะครับผม เป็นจำนวน หกพัน คะแนนนะครับผมนี่นะครับ เรามาตัดกินเราซื้อไว้ให้น้องแปวแหววนะครับน้องแปวแหวว แล้วเราก็จะตัดแบ่งให้พ่อควานไทยได้กินด้วยนะครับเราสับปะรด แบ่งๆกันไป คนละนิดคนละหน่อยนะครับผม แต่เราไปทำการตัดกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไป แล้วก็จะให้ แม่นิกนะครับได้ถอนหา เธอแดงให้ลูกด้วยนะครับผมระหว่างที่รอ พ่อควานตัดนะครับผม
แม่นิกจะหาเจอไหมล่ะลุง อ่าไปค่ะพี่ๆวันนี้นะคะเราก็ได้มาตัดหญ้านะคะ มาตัดหญ้าให้กับ น้องแป๋วแหววนะคะน้องแป๋วแหววแล้วก็วันนี้เราได้แบ่ง พ่อควานไทยด้วยนะคะในวันนี้นะคะให้กำลังใจกันไปเนาะนะคะ พ่อควานไทยครอบครัวพี่ออมสินนะคะนี่มาช่วยกันตัดนะคะพี่ๆ อ่า วันนี้เรามากันตั้งแต่ตีห้าเลยนะคะตีห้าเลยจ้า ก็จะยัง มืดๆอยู่หน่อยนึงนะคะยังมืดๆอยู่หน่อยนึงนะ นี่ รอบนี้ก็มีแต่สวนหญ้าเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวจะเดินหาเครือแดงก่อนนะคะพี่ๆ จะเดินหาเครือแดงหายาให้ลูกก่อนนะคะ ไหนไม่เห็นไม่เห็นมีเลยลุง
นี่
อ่ะนี่เราก็จะช่วย กันตัดหญ้าเออน้ำค้างยังเต็มอยู่เลยเพราะว่ามันเข้าอากาศหนาวแล้วด้วยนะคะพี่ๆต้องขอบพระคุณทุกๆท่านที่เมตตาเด็กน้อยน้องมินนี่นะคะวันนี้เราก็มาตัดหญ้าแล้วนะคะจ่ายคะแนนปุ๊บเราก็มาตัดเลยนะคะพี่ๆไม่มีรีรอต่อสิ่งอื่นใดนะคะ ตัดเลยนะคะตัดไปเลยนะคะพี่ๆเพราะว่า เด็กๆก็หิวกันเนาะนะคะเด็กๆก็หิวกันนะคะ พ่อควานก็ รีบเร่งช่วยกันตัดนะคะมา หลายคนช่วยกันตัดจะได้เสร็จไวๆรีบทำภารกิจอื่นกันต่อไปในยามเช้านะคะ อ่ ต้นหญ้านี้สูงแล้วก็สวยแล้วก็หนาด้วยนะคะ ต้องขอบคุณไปทางเจ้าของสวนด้วยที่ให้ราคามิตรภาพมากๆเลยกับครอบครัวของเรานะคะเข้าใจว่าเราเป็นช้างตกงานนะคะ คนก็ตกงานช้างก็ตกงานนะคะที่เข้าใจนะคะ โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวน้องนิกจะเดินหาเครือแดงให้ลูกก่อนค่ะพี่ๆเป็นยาด้วยนะคะ อ่ะระหว่างนี้ก็ พ่อควานช่วยกันตัด เร่งมือกันสุดพลังนะคะตอนเช้ายังมีภารกิจอีกหลายภารกิจเลยนะคะ ไหนจะ เก็บ อ่าถ่ายของลูกๆไหนจะ เก็บกวาดสถานที่เนาะกว่าจะเสร็จนะคะแต่ละเชือกนี้ไม่ใช่ ง่ายๆเลยนะคะพี่ๆ เก็บกันใช้เวลาอยู่นะคะแล้วก็ตัดหญ้าอาบน้ำนะคะพาลูกเล่นน้ำลงน้ำนะคะ ฉีดน้ำอาบน้ำกินน้ำ ยามเช้าก็เดินออกกำลังกายนะคะ ไปสวน ต่างๆนะคะพี่ๆในยามเช้านี้นะคะ มาตัดหญ้า เดี๋ยวน้องนิกขอตัวหาเครือแดงให้ลูกก่อนนะคะพี่ๆบรรยากาศยามเช้าตอนนี้ดีมากจากพี่จ๋ามันแบบ มันสดชื่นนะคะมันสดชื่นมากเลยนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ พี่ๆอันนี้คือเครือแดงนะคะ อันนี้เจอมันขึ้นกับไอ้ม้วนม้วนอยู่กับต้นหญ้านะคะนี่ เครือแดงเนี่ยจะช่วยรักษาระบบภายในนะคะช่องท้องได้อย่างดีเลยนะคะเวลาน้องช้างท้องอืดหรือว่าท้องเสียให้เขากินเนี่ยจะดีจะดีขึ้นนะคะ จะคือ เป็นยาสมุนไพรแบบ ชั้นดีเลยนะคะเครือแดงนี้นะคะ นี่เอาไปให้ลูกกินน้องนิกถือว่าโชคดีมากนะคะนี่เก็บไปหมดค่ะพี่ๆมีแต่ยาทั้งนั้นค่ะ น้องนิกอะโชคดีมากที่น้องมินนี่นะคะ เขาเป็นอะไรเขาจะรู้ตัวเขาแล้วเขาจะกินยานะคะเขาจะกินยาค่ะ ไหนอีก ไหนอีกลุง เออนี่ จะถ่ายให้พี่ๆดูด้วย อีหยังนี่ต้นยังนี่
อันนี้จากนี่
กินอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ผมไม่เอา
มอมมอม <laughs> นี่ค่ะพี่ๆมันจะอยู่ เนี่ยค่ะอยู่แบบนี้ค่ะ เป็นเถาวัลย์เลื้อยแบบนี้เราก็พอเวลาพ่อควานเขาตัดหญ้ามาเสร็จตรงนี้ก็จะมาดึงออกนะคะ ดึงออก กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะคะพี่ๆไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ ถือกล้องมือหนึ่ง แกะออกมือหนึ่งอยากให้พี่ๆเห็นนะคะเนี่ยค่ะเขาจะเป็นเถาวัลย์มาอย่างนี้เลยค่ะเนี่ย ไม้เลื้อยนะคะไม้เลื้อย อันนี้นี่น้องแปลแววนี่ชอบกินนะคะเขาชอบกินยาต้นไม้ที่เป็นยาเขารู้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่ในป่ามาก่อนแล้วเขารู้ว่า อะไรที่มันรักษาเขาได้นะคะ เนาะอันนี้น้องนี่ก็เดาเอานะคะเพราะว่าเวลาเขา ถ่ายท้องหรือว่าท้องอืดเนี่ยค่ะเขาจะกินแต่ยาที่เป็นต้นไม้นะคะ ต้นถ่อน ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เครือ เครือต่างๆเนี่ยเขาจะกินนะคะพี่ๆ เดี๋ยวขอ ตัดคลิปออกก่อนค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวใบจะหกเยอะ <laughs> นี่ค่ะพี่ๆได้เยอะเลย <laughs> ได้เยอะเลยครับ อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะ เราก็แกะกันต่อค่ะ ไปกันต่อนะคะ ไหนล่ะวิเศษ ออกทางไหนเนี่ย โอ้อันนี้ไว้ให้ลูกกินเลยดีกว่า <laughs> กินกับหญ้ากับเถาวัลย์ด้วยเนาะดูค่ะ นะคะ ยาชั้นดีเลยนะคะพี่ๆน้องนี่เก็บไปทุกใบนะคะ <laughs> อยากให้ลูกได้กินนะคะให้ลูกได้กิน เนี่ยค่ะดูค่ะยาเลยนะคะเนี่ย อ่า ตอนนี้ก็ตัดกันไปเยอะแล้วนะคะพี่ๆดูค่ะนี่ นี่คือแค่ตอนเช้านะคะแค่ตอนเช้าของเด็กๆนะคะ จุใจกันไปเลยอ่า โอ้ ได้เครือแดงไปฝากลูกเยอะเลยค่ะพี่ๆนี่นะคะ กองใหญ่เลยจ้า นะคะแต่แป๊วแหววกินเรียบนะคะไม่พอนะคะ <laughs> เขาชอบกินแล้วเขาก็กินยาเก่งมากนะคะ ยาในที่นี้คือยาต้นไม้นะคะต้นไม้เครือไม้นะคะ อ่า พ่อควานก็เร่งเร่งกันตัด บางคนก็ตัดบางคนก็ยกขึ้นนะคะ อ่ายกกันต่อค่ะเตรียมตัวกลับบ้านครับ ปูนปูน ยกขึ้นรถกันครับผม พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วจ้า ลงอ้วน เหยียบลงเหยียบลง ให้ไอ้นี่ อัดไปได้เยอะๆ <laughs> เหยียบในช่วงของลำต้นนะคะ ลงให้ได้ไปเยอะๆอ่ะ อ่า เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เอาเครือแดงเราขึ้นให้ลูกด้วยนะ
เซ็งโน้นเองบัว
เอาเครือแดงเราขึ้นให้ลูกด้วยเด้อ อ่า
แค่รู้เอง เอาพี่ เดี๋ยวรอ
โอเคนะคะ แต่เราเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้ว เอาค่ะพี่ๆตอนนี้เราก็จะเอาหญ้ามาลงไว้ให้คุณตากับแม่ดุนะคะระหว่างวันเนาะเพราะว่าคุณตานะคะกับแม่ดุมาอยู่ที่สวนนะคะในช่วงระหว่างวันหลายๆท่านก็สงสัยเอ๊ะแม่นิกไม่ค่อยเห็นคุณตามาไลฟ์สดกับน้องแป๋วแหววเลยนะคะพอดีพาคุณตามาพักอยู่ที่สวนนะจ๊ะกับคุณนายดุนะคะ อ่า นี่นะคะเป็นบ้านพักน้อยๆของพ่อควานนะคะเวลาคุณตาเวลาแม่ดุมาอยู่ที่สวนนะคะเราก็จะพักกันอยู่ตรงนี้นะคะเราก็จะเฝ้าเขาอยู่ตรงนี้อยู่บ้านตรงนี้ของเรานะคะพี่ๆบ้านหน่อยน้อยของเรานะจ๊ะพี่จ๋า อ่าเดี๋ยวเอาหญ้าลง ไว้ให้ พ่ออ่าคุณตากับแม่ดุระหว่างวันนะจ๊ะ มีน้ำนะคะตรงนี้มีก๊อกน้ำเด้อค่ะเด้อนี่เด้อค่ะ ก๊อกน้ำอยู่ทั้งผุ่นเด้อจ้านะคะมีน้ำมี มีหญ้ามีอาหารนะจ๊ะเด็กๆไม่หิวแน่นอนครับผม ระหว่างวันนะคะก็จะอยู่ต้นทางนู้นนะคะไม่ร้อนนะคะร่มนะคะ พอบ่ายๆมาหน่อยแดดเริ่มไปทางนู้นก็อยู่ต้นนี้นะคะ อ่า เดินออกกำลังกายครับ โอเค ไปกันต่อไปหาแปลแววกันจ้า อ่ามาถึงแล้วครับ เอาใบอ่าไม่ใช่ค่ะขออภัยค่ะ เอาเครือแดงให้ลูกกันจ้ามาถึงแล้วหมูอ้วนอ้าปากกินยาเร็วกินยากินยาอ้าปากอ้าปากอ้าปากชู โอ้นางกินยา เรียบร้อยเก่งมากเออนางถูกใจนางทำตาแป๋วเลยนางกินยาเก่งไหมคะ นางกินยาเก่งไหมคะพี่พี่ โอ้นางกินยาเก่งมากเลยลูกนางเก่งแล้วนางเก่งนางกินยาเก่ง ไหนเครืออยู่ไหนลุง
ปะปนกัน
โอ้ดูค่ะดูค่ะอุ้ยอุ้ยนางกินยาโอ้โหเก่งมากลูกเก่ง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 ที่สุดเลย เก่งที่สุดเลยลูกสาวแม่นี้เก่งที่สุดเลย โอ้ยดูค่ะเห็นไหมน้องนิกบอกแล้วว่าลูกสาวเรากินยาเก่งมากค่ะ อุ้ยดูค่ะ นี่เป็นเอ่อเครือแดงนะคะที่เราตัดมาให้ลูกนะคะนี่ โอ้ดูค่ะโอ้นางกินยาเก่งมากเลยเก่งที่สุดเลยลูกโอ้ยดูค่ะ โอ้ยดีใจดีใจลูกสาวกินยาเก่งมากนะคะ ดีแล้วลูกดีแล้วกินสมุนไพรเก่งมาก นะคะพี่ๆอ่ะ โอเคค่ะ ฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจเด็กน้อยตาแป๋วแหววด้วยนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ดูค่ะกินสมุนไพรเต็มปากเต็มคำเลยเก่ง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  นะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจขอบพระคุณพี่ๆที่เมตตาเด็กน้อยตากลมคนนี้นะคะ โอ้ดูค่ะ ดูค่ะ step step การกินเอ่อเครือแดงนะคะ step การกินยาเออฟาดก่อนเผื่อมีดิน นี่เก่งมากเลยเก่งมากชื่นใจนะคะโอ้ยเต็มปากเต็มคำเลยโอ้นางกินยาเก่งมากลูกนางเก่งลูกเออเก่ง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 อุ้ยเก่งที่สุดเลย กินยาเก่งมากนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีจ้าพี่จ๋า